อ่ะโอเค ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านนะครับ คนที่อยู่ในคลิปวิดีโอหลังจากนี้เนาะวันนี้คุณอยู่กับแอดกีดเอง วันนี้เราจะมาสรุป tier ของ patch สี่จุดแปด ในรูปแบบของแอดเองนะครับแอดขออธิบายก่อนนะครับว่าในการสรุป tier ของแอดนี้แอดจะสรุปเป็นแต่ละสาย top ของแต่ละสายแอดจะบอกไปเลยว่าไอ้นี่ตัวนี้คือ top สายนี้ตัวนี้คือ top สายนี้นะครับแอดจะระบุไปเลยนะครับแอดจะขอยกตัวอย่างแต่ละสายประมาณ ห้าถึงหก ตัวเท่านั้นนะครับจะไม่ได้บอกเยอะก็คือยกแค่ top tier บนสุดของแต่ละสายเท่านั้นอย่างเช่นกายภาพก็จะยกมา ห้า ตัวนะครับสายธาตุธาตุไฟ ห้า ตัว สายฟ้า ห้า ตัว น้ำแข็ง ห้า ตัว สาย sup sup กาย sup ธาตุอ่าแล้วก็มาไล่ลำดับจัด tier ไว้ให้นะครับแล้วก็ถ้าตัวไหนมี damage บอกแอดบอกได้แอดจะบอกไปเลยว่าตอนที่แอด test ได้ damage เท่าไหร่มาเรามาดูกันเลยนะครับใน patch สี่จุดแปด ที่จะเข้าใน patch หน้านะครับของ patch หน้าที่เซิร์ฟ G เอ่อเซิร์ฟ C เนาะก็อัปเดตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับใน patch หน้าจะมีตัวละครตัวใหม่มา หนึ่ง ตัวคือน้องเร่ดำนะครับอ่ะโอเคเนาะตัวนั้นจะเข้ามานะครับหนึ่งตัวเรามาสรุป tier กันก่อนว่าสำหรับแอดแล้ว tier ตัวไหนจะแรงที่สุดเซตไหนดีที่สุด sup แบบไหนแรงที่สุดเนาะสำหรับตัวละครใน patch หน้านะครับใน patch หน้าจริงๆตัวละครที่จะดีที่สุดเลยและแรงที่สุดในสาย full sup full damage คือน้องเร่ดำน้องเร่ดำจะแรงที่สุด damage ที่แอด test ได้อยู่ที่ เก้า ล้านใน damage ที่เป็นสายไม่ตรงธาตุถ้าแอดไป test กับสายตรงทอดตรงธาตุโดยตรงทอดอะไรตรงธาตุที่เป็นสายควอนตัมเหมือนกัน damage มันจะแตกขึ้นเกิน สิบ ล้านแน่นอน อันนี้บอกไว้ก่อนตอน test แอดไม่ได้ test ตรงสายนะครับ damage อยู่ที่เก้าล้านเนาะ damage top tier แรงสุดนะครับตามลำดับสายขออนุญาตจัดเป็น สิบห้า tier แรกก่อนว่าลำดับ top สูงสุดไล่ damage ลงมาสาย damage ก่อนนะครับ สิบห้า คนแรกที่อยู่ข้างบนมีใครกันบ้างนะครับระดับ ซี หนึ่ง นะครับศูนย์ถึงห้านะครับคนแรกคือเร่ดำจะเป็นระดับหนึ่งนะครับที่จะมาแรงที่สุดใน patch หน้าตัวละครน้องเขาจะตีแรงที่สุดแล้วใน patch นั้นถ้าใครเป็นสาย full จริงๆแรงมาก ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาที่จะเป็นสาย ซี หนึ่ง เหมือนกันสายกายภาพนะครับตัวต่อมาคือดูรันดัล A นะครับไอ้ดูรันดัล S นะครับเบียงก้านะครับร่างนี้อาวุธคือ Abyss Flower นะครับเซตเป็นประจำตัว full sup แรงสุด damage แตะอยู่ที่ เก้า ล้านนะครับเซต sup ที่ของตัวนี้ที่จะใส่จะเป็นเซตของอาวุธเป็น Abyss Flower ถูกไหมอาวุธเป็น Abyss Flower เซตซิกมาต้าเป็นประจำตัวตีแรงสุดเซตที่แนะนำจะเป็นเซตจูกันเหลียงกับตัว เอช โอ เอส สอง ตัว buff นะครับสองตัว buff เป็น full sup ทั้งคู่นะครับเป็น full set ทั้งคู่ damage ที่แอด test ได้นะตอนที่แอด test อยู่ที่ เก้าจุดสาม ล้าน นี่คือ damage ของตัวนี้สายกายภาพที่แรงที่สุดณปัจจุบัน ตัวต่อมานะครับระดับตัวอันดับที่สาม ซี หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เอช โอ เอส เป็นสาย sup และสาย damage ที่แรงมากในสายกายภาพ damage ที่ทำได้ของตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ล้าน ตอนที่ test damage ให้โชว์ให้ดูนะครับ เจ็ดจุดสาม ล้านเซตซิกมาต้าจะเป็นของประจำตัวทั้งหมด อุปกรณ์ sup จะเป็น sup โดยการใช้จูกัดเหลียง sup เต็ม sup เอ่อ sup เต็มกับตัว ซี เอช หรือเทลิเทพ sup เต็มนะครับสองตัวนี้หรือคุณอาจจะไปใส่ยามาบุกิก็ได้ หรือว่าไนท์มูนบีมเป็นสาย sup ก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้ damage จะอยู่ประมาณ เจ็ด ล้านกว่าๆอันนี้คือระดับ ซี หนึ่ง เนาะตัวต่อมา ซี หนึ่ง ตัวต่อมาที่จะให้จะเป็นของสายสายฟ้าคือพี่เมย์ เอช โอ ที นะครับยังแรงอยู่ต่อเนื่องตัวนี้ damage ยังแรงที่สุดในสายสายฟ้าเหมือนเดิมยังไม่มีการเปลี่ยน tier ใดๆนะครับของสายน้ำแข็งมีการขยับ tier นิดหน่อยก็คือน้องเอ่อเล่ดำจะขึ้นมาแทน เอช โอ อาร์ นะสำหรับแอดนะครับอันนี้เป็น tier ของแอดเองแอดจัดเองนะครับตัวนี้จะเป็น top tier ของสายฟ้าอยู่ระดับ tier ซี หนึ่ง ระดับที่สี่นะครับจะแรงลงมาลองลงมานะครับ damage ที่เคย test แล้วทำได้อยู่ที่ เก้า ล้านเหมือนกัน แปดถึงเก้า ล้านนะครับแต่ว่าเราต้องใช้ ulti ตั้งแต่ต้นจนจบก็คือต้องขึ้นมังกรแล้วก็ลงมังกรมาด้วยนะครับต้อง buff เต็มทั้ง สอง ครั้ง damage อยู่ประมาณ เก้า ล้านนะครับตัวนี้เป็นซิกมาต้าและอาวุธดีสุดจะเป็น full set เหมือนกันนะครับการ sup ดีสุดจะอยู่กับตัวละครตัวหนึ่งก็คือตัวท่านเซียนท่านเซียน full set นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเราสามารถใช้เซต sup ที่เป็นเซตอาวุธได้นะครับที่เป็นบัตรแดนแล้วก็ตัวจินกับนิวตันได้ หรือว่าเราสามารถใส่เป็นเซตอื่นก็ได้นะครับตัว full sup มันจะมี สอง เซตที่จะสามารถใส่ได้ อันนี้คือ top สายฟ้าแรงที่สุด ตัวต่อมาอันดับสุดท้ายของ tier ซี หนึ่ง สาย damage นะ ตัวต่อมาจะตกไปอยู่กับตัวกับ เอช โอ อาร์ เอช โอ อาร์ damage จะหล่นนะครับ damage ที่ตอนที่ test ได้เอ่อ damage full sup เต็มที่เลยนะครับ damage เต็มมันจะอยู่ประมาณ ถ้าเป็นตรงสายประเภทชนะทางมันจะอยู่ เก้า ล้านเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ตรงสายหรือไม่ชนะทางมันจะอยู่ประมาณ เจ็ด เจ็ด แปด ล้าน รู้สึกว่าตรงสายรู้สึกจะอยู่ประมาณ เจ็ด ล้านเออเออใช่อยู่ เจ็ด ล้านขออภัยอยู่ที่ เจ็ด เอ็ม นะครับอยู่ที่ เจ็ด เอ็ม ตัวนี้จะเป็นเซตจะเป็นปืนประจำตัวส่วนเซตสามารถใช้เซตเล่ดำแทนได้ หรือว่าใช้แอนนาก็ได้ หรือใช้ประจำตัวก็ได้ สาม เซตนี้ test แล้ว damage ใกล้ๆกันทั้งหมดเลยนะครับไม่มีความแตกต่างกันมากนัก ตัวละครที่ใช้ sup ก็คือท่านเซียนเหมือนกัน แล้วก็ตัวน้องบันนี่ที่เป็น full sup นะครับอันนั้นคือ sup แรงที่สุดของตัวละครตัวนี้ ตัวต่อมาระดับ ซี สอง นะครับ ซี สอง ของแต่ละสายแอดจะให้ไว้ที่ระดับที่แรงที่สุดจะเป็นอยู่กับของสายสาย ซี สอง นะเดลต้าจะแรงที่สุดในสายของ ซี สอง ตัว ซี สอง ตัวนี้ยังแรงอยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าตัวนี้เป็นกายภาพด้วยแล้วก็ damage ยังใช้ได้ดีนะครับใครที่มีแล้วปั้นตัวนี้คุณก็ damage ใช้ได้ ถ้าจะมาบู๊หรืออะไรนี่ damage ใช้ได้เลยนะครับอันนี้อยู่ใน ซี สอง เนาะตัวต่อมาคือน้องเล่ เอส เอ็น น้องเล่ เอส เอ็น นี่จะเป็นสายกายภาพเหมือนกันนะครับอยู่ในสาย ซี สอง เหมือนกันนะครับ damage จะมันจะไม่เท่ากับ เอช โอ เอส หรือว่าตัว Delta ไอตัวดู S นะครับ damage ไม่เท่าอยู่แล้วนะครับ damage ค่อนข้างดีใช้งานได้ดีกับประเภทควอนตัมมาก ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีอย่างต่อเนื่องไม่ได้ใช้งานยากหรืออะไรนะครับ damage รีดค่อนข้างอาจจะลำบากนิดนึงถ้าใครไม่มีเซตประจำตัวอาวุธและเซตที่แนะนำยังเป็นของประจำตัวอยู่นะครับยังไม่มีตัวเซตไหนมาแทนได้ การเซต sup จะอยู่กับจูกันเหลียงแล้วก็ เอช โอ เอส เหมือนกันนะครับการเซตเซต sup ของเขาจะต้องเป็น เอช โอ เอส Full Set กับจูกันเหลียง Full Set เหมือนกัน ตัวต่อมาระดับ ซี สอง ลิต้าน้ำแข็งนะครับโรเอ่อลิต้าโรสแมรี่โรสเอ่ออะไรโรสไวนะครับน้ำแข็งนะฮะไอเจนไนท์ตัวนี้ยัง damage ใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่าเนื่องจากข้อจำกัดบางอย่างนะครับทำให้เขารีด damage จากการแช่แข็งมันทำให้มันไม่ค่อยเหมาะกับการต่อสู้ใน patch ใหม่ๆ แต่ว่าตัวละครยังใช้ได้ดี เซตที่ใช้ได้ดีจะเป็นเซตอาวุธประจำตัวเซตซิกมาต้าเราสามารถเปลี่ยนได้จะเป็นเซตแอนนาก็ได้ หรือใช้เซตของน้องเล่ดำก็ได้ สามารถใช้อาวุธของเล่ดำได้สำหรับใครที่ไม่มีจริงๆ เอามาแทนประจำตัวได้นะครับแต่ว่า skill มันจะไม่ได้แรงเท่าประจำตัว แต่สามารถใช้แทนได้ซิกมาต้าและสายซิกมาต้าที่ buff เต็มเนาะจะเป็นท่านเซียนนะครับ full set กับน้องบันนี่ full set ตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายของสาย ซี สอง จะอยู่ที่ดูรันดัล A เป็น top ของสายไฟนะครับแรงที่สุดของสายไฟ แต่ว่าไม่สามารถแรงเข้าไปปะทะกับพวก เอช โอ เอส เอช โอ ที หรือว่าเล่ดำได้นะครับ damage ไม่ถึงขนาดนั้น damage ตอนทดสอบนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านเท่านั้นเอง เป็น damage สายธาตุตอนนี้ที่เบาที่สุดแล้วในสายธาตุทั้ง สาม สายนะครับ damage ไฟจะเบาที่สุด ตัวนี้อาวุธและซิกมาต้าที่ดีที่สุดจะเป็นของประจำตัวนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทีมที่ดีที่สุดจะเป็น sup เป็นของท่านเซียนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เราสามารถบิวได้อาจจะเป็นบัตรแดนใส่ผสมกับจินก็ได้ หรือว่าใส่เซตของน้องบันนี่ก็ได้นะครับเราสามารถบิวขึ้นมาจากบันนี่ได้เซตบันนี่สามารถบิวผสมธาตุได้นะครับผมโอเค อันนี้คือสาย ซี หนึ่ง กับสาย ซี สอง ส่วนตัวละครอื่นๆ ก็จะลดหลั่งกันมานะครับตามนี้เนาะโอเค ในสายแต่ละสาย top five ของแต่ละสายเราจะมาไล่ลำดับกัน เอาที่สายกายภาพก่อน top five ของสายกายภาพนะครับ top แรงสุดของสายกายภาพ ตอนนี้มันอยู่กับตัวนี้นะครับเบียงก้า S อาวุธบอกไปแล้วนะครับ Abyss Favor พร้อมเซตประจำตัว buff เต็มแรงกว่า เอช โอ เอส ในกรณีที่ buff เต็มนะครับ ในกรณีที่เป็น full set จะแรงกว่านะครับ แต่ว่าตัวละครยังอยู่มันอยู่ในทีหนึ่งเหมือนกันระดับที่สอง damage รองลงมาคือ เอช โอ เอส เอช โอ เอส ตัวนี้ยัง damage ดีอยู่อย่างต่อเนื่อง สามารถใช้งานได้หลากหลาย ใครที่จะเป็นผู้เล่นใหม่และอยากจะเปิดจริงๆแอดจะแนะนำตัวนี้มากกว่า เพราะมันจะบิวง่ายกว่านะครับ แล้วก็ใช้งานได้เยอะกว่านะครับ ตัวต่อมาตัวอันดับที่ สาม ของสายจะเป็นอยู่กับเดลต้า เดลต้าจะเป็น top สาม ของสายกายภาพอยู่อันดับ rank สามนะครับ ก็คือแรงเป็นอันดับที่ สาม ตัวนี้ยังแรงอยู่นะครับ อาวุธกับซิกมาต้าเป็นประจำตัวเหมือนกันยังแรงอยู่นะครับ ใช้งานได้ดี ตัวต่อมาจะไปอยู่กับเล่ เอส เอ็น นะครับเล่ เอส เอ็น เล่ S นะครับ ตัวนี้ตัวละครยังทำ damage ได้ดี ไม่ได้หวือหวามากมาย แต่ว่าใช้งานได้ง่าย ตัวนี้ยังเป็นระดับ tier ซี สาม นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายของสายของสายนี้จริง ๆ มันจะไปตกอยู่กับเล่ A เล่ A ถามว่าทำไมถึงมาอยู่ในระดับนี้ เพราะว่าเซตซิกมาต้าและอาวุธรุ่นใหม่มันเหมาะกับตัวน้องเขามากกว่า แล้วก็สามารถทำ damage ได้มากกว่า ตอนนี้อาจจะให้เป็นระดับกายภาพระดับ tier อ่าระดับที่ ห้า นะครับ damage รองเป็นระดับที่ ห้า คือน่าจะสำหรับคนที่want damage สายกายภาพนะครับตัวน้องนี่จะเป็นตัวที่น่าปั้นเซตซิกมาต้าและอาวุธนะครับอาวุธจะเป็นของ เอส เอ็น ก็คืออาวุธที่แอดถืออยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นอาวุธชิ้นนี้ ส่วนซิกมาต้าจะใช้ของ ดิเลกนะครับอันนั้นจะแรงที่สุดแล้วของตัวนี้นะครับตัวละครสามารถปั้นได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้โอเคดีนะครับสำหรับสายกายภาพเนาะต่อมาสายไฟสายไฟนะครับ damage top บนสูงสุดน่าจะไม่ถึง ห้า อันดับนะครับแต่ว่าจะจัดให้ได้มากที่สุดแล้วกัน top บนสูงสุดนะครับแรงสุดของสายไฟคือดูทอง อันเนี้ยแรงที่สุดแล้วในสายนี้นะครับ damage เฉลี่ย full buff จะอยู่ประมาณ ห้า ล้านนะครับตัวนี้แรงที่สุด ตัวต่อมาแรงรองลงมาคือตัวนี้ฮิเมโกะเวอร์มิเลียนไนท์ตัวนี้ damage จะรองกว่าดูทองนิดหน่อยนะครับเซตซิกมาต้าจังเอ่อซิกมาต้าใช้ประจำตัวได้หรือสามารถผสมได้แล้วแต่คนมีอาจจะใช้เลเวนฮุกหรือใช้ทาเลสก็ได้อาวุธจะเป็นอาวุธประจำตัวของเควินก็คืออาวุธที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นอันนี้เลย อันนี้คือแรงที่สุดครับต่อมาสาย damage สายไฟนะครับอันดับต่อมาจะอยู่ที่ท่านเซียน ท่านเซียนเพราะว่าใน patch ที่ผ่านมานะครับมีการ buff อาวุธของท่านเซียนที่เป็นดอกไม้กุญแจสวรรค์มาชิ้นหนึ่งชิ้นนั้นจะเปลี่ยนให้ท่านเซียนกลายเป็น damage ถ้าใครเล่น damage เป็นจริงๆ ท่านเซียนสามารถบู๊และทางสร้าง damage ได้สูงมาก และเขาสามารถ buff ตัวเองได้เหมือนเราเล่น เอช โอ เอส ตัวละครตัวนี้ damage เป็นเป็นอันดับที่ สาม ของสายไฟ เพราะว่ามันสามารถใช้ buff ได้แล้วก็ทำ damage ได้ ตัวนี้แอดให้เป็นอันดับที่สามเซตซิกมาต้าเราสามารถใช้ประจำตัวก็ได้ หรือว่าจะผสมมาจากเซตอื่นก็ได้ ถ้าเราจะเล่น damage นะครับผมตัวนี้จะเป็นอันดับ สาม ตัวอันดับที่ สี่ จะเป็นตัวนี้บัตรแดนนะไอ้บัตรโรสนะครับพี่ไม่โกบัตรโรสอาวุธกับซิกมาต้าจะเป็นของของอ่าซิกมาต้าเราสามารถผสมได้ใช้เลเวนฮุกก็ได้ หรือใช้ทาเลสก็ได้ เราสามารถเปลี่ยนใส่ได้นะครับส่วนอาวุธเราจะใช้อาวุธเป็นชิ้นนี้ อาวุธชิ้นนี้จะเหมาะกับตัวละครตัวนี้มากที่สุดนะครับตัวนี้จะเป็นอันดับที่ สี่ ของสายไฟ อันดับต่อมาจริงๆอันดับต่อมาของสายไฟอ่ะแอดไม่ค่อยอยากจัด tier เท่าไหร่เพราะว่า tier มันไม่ไม่มันห่างกันเยอะแล้วอ่ะขอสายไฟขออนุญาตจัดแค่สี่อันดับนะครับอันดับที่ห้า damage มันน้อยมากเอามาขึ้น tier ค่อนข้างลำบากนะครับ damage ค่อนข้างใกล้กันขออภัยด้วยนะครับที่เหลือนะครับผมโอเค ตัวต่อมาสายต่อมาสายน้ำแข็งระดับน้ำแข็งมันจะมีการเปลี่ยนนะครับ H O เอ่อตัวเล่ดำจะขึ้นมาแทนตำแหน่งของ เอช โอ เอส เอช โอ เอส จะหล่นไปที่อันดับที่สองเซตและซิกมาต้าจะเป็นของประจำตัวเหมือนเดิม อันดับที่ สอง อยู่กับ เอช โอ อาร์ นะครับ เอช โอ อาร์ จะเป็นอันดับที่ สอง อันดับที่ สาม จะอยู่กับริต้าน้ำแข็ง อันนี้เป็นอันดับที่ สาม อันดับที่สี่อ่ะอันดับที่ สาม เมื่อกี้ลืมอธิบาย อันดับที่ สาม อาวุธซิกมาต้าแรงสุดจะเป็นอาวุธจะเป็นของประจำตัวซิกมาต้าสามารถใส่แอนนาได้ใส่เซตของเล่ดำก็ได้นะครับ อันดับที่ สี่ ของน้ำแข็งก็คือตัวนี้นะครับยาเอทน้ำแข็งแรงสุดเป็นอันดับล่างน่าจะทำ damage ได้ดีนะครับของสายน้ำแข็งเป็นอันดับที่ สี่ ส่วนอันดับที่เหลือแอดขอไม่จัดเพราะว่า damage ไม่มีทั้งหมดเลยอีก สาม ตัวนะครับทั้ง สาม ตัวนี้ไม่ใช่เป็นสาย damage แล้วในปัจจุบันตัวสายนี้ขอจัดแค่ สี่ อันดับนะครับสี่อันดับตามนี้ สายต่อมา นะครับสายสายฟ้า สายสายฟ้า tier ตรงนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนักนะครับระดับที่แรงที่สุดจะอยู่กับ เอช โอ ที นะครับ Pressure of Thunder อันนี้เป็น tier ที่แรงที่สุดของสายสายฟ้านะครับระดับ top damage ของสายสายฟ้าจะอยู่ที่ตัวนี้เซต Stigmata และอาวุธเราใช้ประจำตัวเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตัวต่อมาที่จะแรงลงมานะครับแล้ว patch หน้าจะมีการสามารถสร้าง Stigmata ได้คือตัวนี้นะครับยาเอะนินจายาเอะนินจา damage จะไล่ๆกับ เอช โอ ที ในบางกรณีนะครับเราสามารถบิวขึ้นมาสร้างได้ อาวุธเราสามารถใช้เมกาไทคูนก็ได้ หรือว่าใช้ดาบของ เอช โอ ที ก็ได้ Stigmata เราสามารถผสมเป็นเซตอัมพาตก็ได้ หรือว่าใช้เซตประจำตัวก็ได้ใน patch สี่จุดแปด สามารถสร้างได้จากราคาการล่าค่าหัวนะครับ อันนี้จะเป็นระดับที่ สอง อันดับที่ สาม เรามาก็จะเป็นปลดคอนะครับ อันนี้มันจะเริ่มต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันดับที่อันดับที่ สาม ตัวนี้อาวุธเราจะใช้เป็นอาวุธที่เป็นปลดคอของเขานะครับที่เป็นถุงมือสายฟ้า อันนี้จะแรงที่สุด ส่วน Stigmata เราสามารถผสมได้ว่าเราสามารถใช้เป็นเซตของโกเอมอนก็ได้ หรือว่าใช้ของโมเน่ก็ได้ อันนี้เราสามารถผสมได้ อันดับที่ สี่ ของสายสายฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว damage ตัวสุดท้ายของ patch นะครับที่จะเป็นน่าจะลองล้างท้ายที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่เล่นใหม่แล้วจะเปิดกาชาจริงๆไม่ค่อยแนะนำให้เปิดหาตัวนี้เพราะว่าตัวอื่น damage ดีกว่าแล้วก็สามารถหาได้ง่ายกว่า ตัวนี้อาวุธจะใช้อาวุธเดียวกับตัวฟูกะปลดคอนะครับก็คือใช้ชิ้นเดียวกัน Stigmata สามารถใช้เซตเดียวกันกับปลดคอได้เลยนะครับถ้าทารูปแบบการโจมตีจะเหมือนกันโอเค นี่คือสาย damage ทั้ง สี่ สายที่จะถูกเปลี่ยนแปลงไปลำดับอะไรเปลี่ยนแปลงไปก็ตามนี้นะครับ ต่อมาสาย sup นะครับ สาย sup top แรงสุดตอนนี้สาย top กายภาพนะฮะสาย sup กายภาพแรงสุดจะอยู่กับ เอช โอ เอส เหมือนเดิมนะครับ เอช โอ เอส ยังสามารถ top sup กายภาพได้แรงที่สุดเหมือนเดิมนะครับ สาย sup ลำดับที่ สองรองลงมาจะอยู่กับท่านเซียน ท่านเซียนเป็นตัวที่ยังไงก็ต้องมีสำหรับคนที่เล่นสายธาตุนะครับ ยังไงก็ต้องหาอาวุธและ Stigmata ประจำตัวนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ต้องมี ตัวต่อมาที่เป็นสาย sup ที่มาใหม่และโดดเด่นมากใน patch ที่ผ่านมาแล้วก็ใน patch นี้ก็ค่อนข้างโดดเด่น ตัวน้องบันนี่นะครับ ตัวน้องบันนี่ Stigmata และอาวุธเป็นตัวที่must have เหมือนกัน คือจำเป็นต้องมีนะครับ ใครที่จะเล่นสาย sup Stigmata เขาสามารถผสมได้หลายรูปแบบมาก แล้วก็การ sup skill สามารถ sup ได้หลายแบบมาก การ sup ตัวนี้จะ sup ง่ายเหมือนจูกัสนะครับ ค่อนข้าง sup ง่าย เพราะงั้นตัวนี้สำหรับสายธาตุเป็นตัวที่น่าสนใจในการเปิดกาชาหาของ ตัวต่อมาสำหรับสาย sup นะครับที่แรงรองลงมาจะเป็นจูกัสเหลียง เป็นสายของสายทาง sup กายภาพนะเซต sup ที่แรงที่สุดจะเป็นเซต sup ของตัวประจำตัวทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะ sup แรงที่สุดของสายกายภาพรองลงมาจาก เอช โอ เอส ตัวต่อมาตัวสาย sup รองอันดับอันดับสุดท้ายแอดขอให้ไว้กับตัวยามาบุกิ ตัวนี้ลูกเล่นเยอะ sup ได้หลายแบบมาก sup ได้ถ้าเทียบกันแล้วในบางกรณีสามารถ sup ได้ดีกว่าตัวเทลิ เทลิเทพนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้งานได้หลากหลายมากกว่า และเป็นตัวที่ใช้งานง่ายกว่าเทลิเทพเยอะมาก skill เอส พี ใช้น้อยไม่ต้องใช้ของเวอร์วังนะครับ สามารถใช้งานได้ดีนะครับสำหรับสาย sup กายภาพ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีเป็นอันดับที่ห้าอันดับที่หกนะครับอันดับที่ห้ากับที่หกอ่ะค่อนข้างใกล้กันนะครับ คนสามารถหามาแทนกันได้นะครับ ไม่มีส่งผลอะไรมากนัก คือเทลิเซียอ่าเทลิเทพนะครับ ซี เอช ตัวนี้เซต sup ที่แรงที่สุดจะอยู่กับอาวุธประจำตัว ส่วนสติกมาต้าอันนี้สามารถเราสามารถจัดได้ตามความเหมาะสมที่เรามีนะครับ เซตเราสามารถใช้เซตของจูกัเหลียงในการ sup ได้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น sup สายกายภาพได้อีกเซตหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าใครใส่ผสมดีๆ สามารถ sup ได้แรงกว่าเอ่อแรงกว่าตัวยามามุกิได้ในบางกรณีเราแต่เราเราต้องมีของนิดนึง โอเค อันนี้คือการสรุป tier ทั้งหมดนะครับในสายของ patch สี่จุดแปด นะครับ ใครที่จะมีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามนะครับ สามารถสอบถามได้ใน live stream ก็ได้ในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ ใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้การสรุป tier แอดน่าจะขอไว้เท่านี้ก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม